ไปต่อกันที่นักร้องสาวทาทายังนะคะ ที่ก็ได้ยอมรับค่ะว่าช่วงนี้ก็หันมาเดินสายมูเตลูนะคะ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้งานหดหายนะคะ ซึ่งเธอก็บอกเลยค่ะว่าหลังจากไปไหว้มูเตลูมาแล้วเนี่ยกลับมางานเข้ารัวๆเลยละค่ะ ใครจะคิดนะคะว่าเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้ แต่สาวทาทายังก็คือตัวแม่ด้านสายมูเตลูตัวจริงเลยละค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งจะเดินสายไปทำบุญที่ถ้ำนาคีจังหวัดนครพนม เพื่อขอพรให้งานกลับมาปังนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ ซึ่งเธอก็ยอมรับค่ะว่าหลังจากที่ไปไหว้แล้วก็สมหวังเงินเข้ารัวๆแถมเดือนหน้านะคะ ก็มีโชว์คอนเสิร์ตเข้ามา สามถึงสี่ งานแล้ว แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลไปฟังเสียงพี่ทาทากันค่ะ
เนี่ยไปไม่หยุดเลยไปเพราะว่าไปขอแล้วกลับมาก็คือได้ตลอด โดยมากก็คือ โดยมากก็คือขอให้ขอให้ได้แบบกลับมาทำงานสักที ขอให้แบบโรคโรคเนี้ยมันไม่รุนแรงเหมือนตอนแรก ๆ ที่แบบว่ามันมันทำให้คนป่วยจนเจ็บจนตายจนอะไรการอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วก็ขอแบบว่า ถ้าถ้าต้องเจอแจ็คพอตก็คือขอให้อย่าอย่าอย่าถึงเอออย่าอย่าอย่าถึงแบบแย่อะไรอย่างเงี้ยคือทา ทาทาสองครั้งแล้วที่ทา บินกลับมาจาก จากฝั่งนั้นนั่นนะคะ ที่ไปไปฝั่งอีสานเนี่ยที่ไปไหว้พระมาเนี่ยแล้วก็คือขึ้นกำลังขึ้นเครื่องคือสมมติขึ้นเครื่องแล้วมานั่งเครื่องยังไม่ take off เลยเงี้ยมีเงินโอนเข้าเลยอ่ะคือทาว่า ทาว่าอยู่ที่จิตศรัทธาแล้วความความตั้งใจของเราด้วย คือตัวทาคือเวลาไปทำบุญหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือทาตั้งใจไปจริง ๆ คือหลายคนบอกว่าแบกเธอแบกร่างขึ้นไปได้ไงบนนาคาอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดยังไงรู้ป่ะคิดอย่างเดียวเลยเฮ้ยเล่นคอนเสิร์ตได้ต้องขึ้นไปได้เว้ย เราก็มูมูจริงๆทาก็มูมูอยู่ แต่ว่าบางทีบางเรื่องอ่ะ อาจจะไม่ได้แบบอุ้ยไม่ได้ถ่ายให้เห็นทุกครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คืออย่างเงี้ยคือทาอยากให้คนได้เห็นว่าแบบไปเราไปเจออย่างนี้นะ มันเป็นแบบนี้มันสวยแบบนี้ แล้วก็ได้เป็นได้ไปกราบท่านแล้วได้อะไรกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วใครแนะนำอะไรนี้ไปหมดเลยไหมแม่
ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น คือทาทาว่ามันอยู่ที่ศรัทธาของเราว่าเราใจเราไปตรงไหน